โอ้ยสมควรแล้ว โอ้ยลำยาว สมควรแล้ว โอ้ยลำลา โอ้ยโอ้ยน้อง เด้อพี่น้องเมื่อนี่มาลำให้ศรัทธาไทยยาพอเมื่อนี่มาลำให้ศรัทธาไทยยาแม่คือสินท่านเพิ่นเจได้ว่านจางผู้ขามาห้องเจ้าโอลำลำมาพ่อปันนี่นาฬิกากติเมงพอลตีนอพี่น้องหลานลองเจ้าโอลำอมจันเพ็ญหมอแช่นพร้อมด้วยนักดนตรียืนจำแต่หัวคำฮอดลาตีพ่อได้กับศรัทธาคาประจำเพิ่นลำจ้างเพื่อเจ้าภาพศรัทธาเพิ่นได้ทำท่านสั่งหงแกงต้มจีแตงให้ดีแสบซอยค่อยไว้แขกทางพ่อได้อยากตั้งบ้านเพิ่นกระเต้าขึ้นไปขออภัยนำศรัทธาผู้สุคนวันนี้ลำบ่ดีเอาภัยให้ธรรมดาลำไม่พิษวันใดยาสิได้เอาเว้นให้เจ้าใส่ลามลากันเด้อพอกำนันในบ้านประธานงานเจ้าภาพผมขอกราบแทบเท่าเสียลาเจ้าผู้ทุกคนว่าพอสนแม่สนคนแจมาฟังลำหลานหมอลำเสียขอลาว่าเต้าขึ้นวันนี้บาดหาเมียงานนาปีเสียมาจังเว่าไม่เด้อพี่น้องหาพวกเจ้าอยากได้หมอลำอมมาสอยงามหาพวกเจ้าอยากได้จันเพ็ญนี่มาสอยงามเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่จากไปบ้านก็ได้หือโทรศัพท์ไปถึงบ้านถึงบ้านงานหลานน้อยเสียมาซอยล้มไว้ล้มไว้ว้อยหนาวสะบันหายใจสั่นหลานเมื่อยนอน โอ้ยนอโอ้ยนอ โอ้ยเตยมันมวนมาเชน โอ้จันเพ็ญเบิดแต่ลำทางสันแต่ลำทางสันทั้งทางยาวเจ้าทางลองเบิดแต่ลำลองเหลวมาลำเตยใส่